สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวหนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับที่จะมาพบกับทุกคนทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับซึ่งผมอู้มาหลายอาทิตย์เลย แต่ในวันนี้ครับผมกลับมาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวกันเหมือนเดิมนะซึ่งสิ่งที่ผมจะมารีวิวนะครับนั่นก็คือสิ่งนี้นี่เองนะครับเป็นตัวไอติมโมจินะครับรสวานิลาไข่เค็มนะนี่ สำหรับตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราเพิ่งมารีวิว หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไอติมละลายงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของตัวไอติมนะ ก็เหมือนไอติมโมจิทั่วไปเลยนะครับเป็นแบบนี้อันนี้นะครับที่ซื้อมาเหมือนเขาไม่มีช้อนแถมมาให้นะ เราจะต้องเตรียมช้อนมาเองนะครับซึ่งผมเตรียมมาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับไอติมโมจินะครับเราเคยรีวิวไปเมื่อนานมาแล้วนะครับแต่รสชาตินี้เรายังไม่เคยนะวันนี้เราเลยมารีวิวเจ้าตัวรสชาตินี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างในของตัวไอติมนะครับจะมีไข่เค็มอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นไอติมรสวานิลานะครับถือว่าอร่อยอยู่นะครับอร่อยกลมกล่อม ตัวของไอติมมันจะเป็นไอติมรสวานิลาเลยนะครับมีการตัดกับรสชาติของไข่เค็มถือว่าลงตัวอยู่ อันนี้คือข้างในของตัวไอติมนะครับเป็นอย่างเงี้ยเป็นไอติมรสวานิลานะครับแล้วก็จะมีตัวไข่เค็มอยู่ตรงกลางนะ ตัวไอติมเวลากินกับไข่เค็มจะรู้สึกแบบมันๆอร่อยนะครับ หมดเรียบร้อยนะครับโอเคผมมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเราได้ลองชิมไปจนหมดเลยนะหมดเกลี้ยงเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนสเล่นะครับเป็นตัวไอติมโมจิไข่เค็มนะรสชาติของมันอ่ะมันจะเป็นไอติมรสวานิลานะครับที่มีซอสตรงกลางที่เราเห็นนะครับที่มันจะออกแบบสีส้มๆอ่ะเป็นซอสรสไข่เค็มนะ คือเจ้าตัวซอสรสไข่เค็มเนี้ยมันจะมีความแบบเค็มๆมันๆนะครับเวลาเรากินอ่ะมันจะมาตัดกับตัวไอติมรสวานิลานะครับทำให้รสชาติมันแบบอร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวถือว่าชอบนะครับสำหรับเจ้าตัวเนื้อของตัวไอติมนะเรื่องโมจินะครับก็เหมือนที่เราเคยชิมแล้วก็รีวิวเลยนะครับมันจะมีความแบบเหนียวนุ่มนะสำหรับตัวโมจินะครับเวลาเรามากินรวมกันอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความอร่อยกลมกล่อมนะสำหรับเจ้าตัวไข่เค็มนะที่เราเห็นเป็นสีส้มๆอ่ะมันไม่ใช่ไข่เค็มที่เป็นลูกๆนะครับแต่มันเป็นซอสรสไข่เค็มสำหรับเจ้าตัวซอสนะครับมันจะมีความแบบเนียนนุ่มนะครับแล้วก็มีรสชาติของไข่เค็มอ่ะโอเคผมมาพูดถึงเรื่องคะแนนกันบ้างนะครับคะแนนในวันนี้นะครับเต็ม10ผมให้ไปทั้งหมด9เต็ม10เพราะว่าผมรู้สึกผมกินหมดไปแล้วลูกเนี่ยรู้สึกแบบอยากไปซื้อมากินอีกลูกนึงอ่ะแล้วก็ราคาของมันอยู่ที่20 บาทนะก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรนะครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับคลิปนี้ก็ยังไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะ ใช่ครับยังไม่มี โอเคครับผมในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้าก็ถ้าเกิดช่วงนี้นะครับผมอู้ไปหลายอาทิตย์ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่มกลับมาทำแล้ว ก็ติดตามมาด้วยนะครับสำหรับรายการรีวิวดึกนะครับมาทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีอีกรอบนึงนะครับผมบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า